อะโอเคนะครับในข้อสิบครับเขาบอกว่า มีลูกไม้มีผ้าลูกไม้นะมีความยาวเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเซนนะครับเขาต้องการจะเอาผ้าลูกไม้เนี่ยเอามาติดตกแต่ง เอ่อผ้ารองแจกัน ซึ่งผ้ารองแจกันเนี้ยมันเป็นรูปวงกลม วงกลมที่ครูเขียนเนี่ยคือตัวผ้านะครับ ผ้ารองแจกัน เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบแปด เซนแสดงว่ารัศมีก็ต้องเป็น สิบสี่ เซน รัศมีเท่ากับ R ก็เอาเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองคือ สิบสี่ เซน รัศมี สิบสี่ เซน งั้นเอ่อ เมื่อเราตัดผ้าลูกไม้มาเพื่อตกแต่งมันเราก็จะมา เย็บเข้ากับ เส้นรอบนอกของมันเนี่ยตรงเนี้ย ดังนั้นผ้าลูกไม้ที่ต้องการใช้สำหรับ ผ้ารองแจกันหนึ่งผืน ก็ต้องใช้ความยาวเท่ากับเส้นรอบวง ของตัวผ้ารองแจกันนะครับ นะ งั้น ผ้ารองแจกันแต่ละผืน ต้องใช้ผ้าลูกไม้ มา ติด ที่รอบวงเท่ากับ ตัวเส้นรอบวงของมัน ก็คือสองพาย r สองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณสิบสี่เซน ก็ตัดทอน เจ็ดตัด สิบสี่ได้สอง สองคูณยี่สิบสองคูณสองก็ได้แปดสิบแปด นะครับ หนึ่งชิ้น ต้องใช้ ผ้าลูกไม้ยาวแปดสิบแปดเซน เรามีผ้าลูกไม้ยาวทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเซน มีผ้าลูกไม้ยาวทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเซน สามารถที่จะตัดทีละแปดสิบแปดเซนได้ กี่ชิ้นนะครับเออ หนึ่งชิ้นก็เอามาติด ผ้ารองแจกันได้หนึ่งอัน เออเพราะฉะนั้นติดผ้ารองแจกันได้หนึ่งผืนนะนะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้น ผ้าลูกไม้เจ็ดร้อยเก้าสิบสองเซน จะ แบ่งทีละแปดสิบแปดเซน ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองหารด้วยแปดสิบแปด จะได้เก้าครั้ง ก็แสดงว่าสามารถเอามาตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นละแปดสิบแปด แปดสิบแปดเซนได้เก้าชิ้น แต่ละชิ้นก็จะถูกเอามา ติด เนี่ยตรงนี้ครับ ผ้ารองแจกันหนึ่งผืนก็ใช้หนึ่งชิ้นนั้นถ้าเรามีตัวนี้เก้าชิ้นก็เอาไปติดผ้ารองแจกันได้เก้าผืน นะครับ เพราะฉะนั้น ติดผ้ารองแจกันได้เก้าผืน นี้ เดี๋ยวขอตัดทอนตรงนี้ให้ดูนิดนึง นะครับบางคนอาจจะเอ๊ะเลขคู่ก็แม่สอง นะแต่บางคนเอ๊ะแปดสิบแปด ฉันนึกถึงแม่สิบเอ็ด ก็เลยมาดูว่าเจ้าเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเนี่ยสิบเอ็ดมาหารลงตัวหรือเปล่า ผลบวกตัวเว้นตัวไงครับ เก้านะเจ็ดบวกสองได้เก้านะ เก้าเนี่ยผลบวกตัวเว้นตัวเท่ากัน นะพวกที่หารด้วยสิบเอ็ดลงตัวครูเคยทวนให้แล้วนะครับว่ามันมีสองลักษณะ อันนี้ก็คือหนึ่งในสองลักษณะนั้นนะครับผลบวกตัวเว้นตัวได้เท่ากันอย่างเงี้ยสิบเอ็ดหารลงนะครับลูกก็จับหารด้วยสิบเอ็ดเลย สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ตกลงถ้าตัดด้วยสิบเอ็ด ตัดด้วยสิบเอ็ดนะ ลูกจะตัดได้เจ็ดสิบสอง ตัวนี้ตัดด้วยสิบเอ็ดลูกจะได้แปด แล้วก็ค่อยเอาแปดไปตัดซ้ำอีกทีหนึ่งแปด เก้า เจ็ดสิบสอง ลูกก็จะได้มาเก้าชิ้นนี้แหละ โอเคผมพอเข้าใจแล้วนะครับนะ